แต่ว่าถ้าจะพูดถึงเทศกาลนี้
ครับ
ขาดไม่ได้เลยสำหรับดอกไม้ที่จะใช้กันมากในช่วงสงกรานต์
โอ้ หอมหอม
หอมๆเย็นๆนะคะ
ฮะ
เป็นใครไม่ได้นอกจากดอกมะลินะคะนำไปทั้งร้อยพวงมาลัยบูชาพระส่งน้ำพระรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ ความต้องการในช่วงนี้มากกว่าปกติแน่นอนนะคะทำให้ราคาของดอกมะลิก็สูงขึ้นทุกปี
ครับ
ปีนี้ร้อนมากร้อนเร็วร้อนจัดนะคะ เป็นยังไงบ้างราคาดอกมะลิ
จริงๆ แล้วดอกมะลิจะชอบอากาศร้อนนะคะอากาศร้อนนี่จะออกมาเยอะมาก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าความต้องการที่เพิ่มขึ้นตามเทศกาลก็เลยทำให้ราคาต้องปรับเพิ่มไปแล้วนะคะ อย่างราคาขายส่งตอนนี้เนี่ย1 ลิตรก็คือ 7 ขีดนะคะ
ครับ
ปกติก็จะต่ำกว่า 100 บาท แต่ว่าตอนนี้เนี่ยวิ่งขึ้นไป 200 กว่าบาทแล้ว
โอ้
230 250 แล้วแต่ทีนี้พอต้นทุนสูงขึ้นนะคะ เราคนซื้อคนสุดท้ายก็ต้องรับราคาด้วยเหมือนกัน
ฮะ
นะคะสำหรับตอนนี้นะคะ ราคาของพวงมาลัยส่วนใหญ่ค่ะ ปรับราคาขึ้นไปรอแล้วค่ะ อย่างปกติพวงเล็ก 10 บาท 2 วันก่อน 15 บาทแล้วนะคะ ส่วนราคารับซื้อที่ พ่อค้าแม่ค้าซื้อจากชาวสวนก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ และราคาเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ที่ปากคลองตลาดนะคะ ซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของดอกมะลิพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าราคาซื้อดอกมะลิที่รับมาจากชาวสวน หรือว่าพ่อค้าคนกลางช่วงนี้ แต่ละร้านซื้อมาในราคาที่ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับคุณภาพและขนาดของดอกมะลิค่ะ โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ 200 กว่าบาทต่อลิตร แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะคะ เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วราคาอาจเพิ่มขึ้นอีก ราคาขายส่งดอกมะลิที่สูงขึ้นทำให้ต้องปรับวิธีการขายพวงมาลัยแตกต่างกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับขึ้นราคาสินค้าให้สูงกว่าปกติ อย่างเช่นพวงมาลัยขนาดเล็กจากพวงละ 10 บาทก็เป็น 15 บาท หรือว่าบางรายไม่ปรับขึ้นราคา แต่ว่าจะลดปริมาณการใช้ดอกมะลิ นอกจากนี้ก็ยังมีการนำเอาดอกไม้ประเภทอื่นมาร้อยแซมในพวงมาลัยด้วยนะคะ อย่างเช่นดอกรักและดอกกุหลาบค่ะ
มันแล้วแต่เราก็ต้องทำหังเช้งตลาด เราขายแพงใครจะซื้อเราอ่ะ เราต้องขายตามตลาดเข้าไปเผลอๆขายถูกกว่าเขา จะไม่ขายแพงกว่าเขาต้องละขายถูกกว่าเขา เพราะเราถือว่าเราก็ขายส่งเหมือนกัน ทั้งส่งทั้งปลีกมีหมดแต่ที่ร้าน
สมมติว่าขาย10 บาทก็15 20ก็25เราขึ้นไม่เยอะขึ้นน้อยเพราะเดี๋ยวคนซื้อซื้อไม่ได้ <laughs> เศรษฐกิจตอนนี้ก็รู้อยู่ ไม่ค่อยดี เราขายเราก็ได้กำไรน้อยหน่อยเราขายได้เยอะหน่อยก็โอเคอยู่กันได้ฝากไง
ส่วนยอดขายในปีนี้แต่ละร้านยังพอขายได้นะคะ
แต่
แต่ว่าไม่คึกคักเหมือนปีก่อนเท่านั้นเองค่ะ ขณะที่การสต็อกสินค้าแต่ละร้านก็จะไม่เหมือนกัน บางร้านสั่งสต็อกดอกมะลิเท่าเดิม แต่ว่าบางร้านสั่งน้อยลง เพราะว่ายอดขายตั้งแต่ช่วงปีใหม่ไม่เป็นไปตามเป้าแล้วก็ขาดทุนด้วยค่ะ ตามปกติแล้วนะคะหน้าหนาวค่ะราคาดอกมะลิก็จะแพงเพราะว่าดอกไม่ค่อยออกนะคะแต่ว่าหน้าร้อนราคาจะถูกค่ะเพราะว่าดอกมะลิจะออกมาเยอะมีให้เก็บเกี่ยวตลอดนะคะแต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อนทำไมราคายังแพงอยู่ชาวสวนบอกว่ามี2ปัจจัยค่ะก็คือช่วงเทศกาลแล้วก็ปริมาณของดอกมะลิที่เข้าสู่ตลาดค่ะ ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมก็เป็นแหล่งปลูกมะลิที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของประเทศค่ะเจ้าของสวนบอกว่าปลูกมะลิมากว่า 20 ปีแล้วทุกเช้าเขาและคนงานก็จะมาเด็ดดอกมะลิเพื่อส่งไปขายที่ปากคลองตลาดแต่ตอนนี้นะคะยอมรับว่าเก็บไม่ค่อยทันค่ะเพราะว่าดอกออกมามาก อากาศร้อนแบบนี้นะคะดอกมะลิจะบานเร็วและค่อยๆแห้งเหี่ยวใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้เจ้าของสวนก็จะเก็บดอกมะลิอัดน้ำแข็งใส่กล่องเพื่อรักษาความสดและสมบูรณ์ก่อนนำไปขายต่อ ส่วนสาเหตุที่ราคาดอกมะลิแพงเขามองว่าเป็นเพราะช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
ก่อนสงกรานต์นี้ ก่อนนี้ถูกเมื่อวันพระที่แล้วเท่าไหร่ไม่ถึง100ครับ แล้วก็มาขึ้น100 100 กว่า100 200อะไรเนี่ย เมื่อวันพระที่แล้ว
เนี่ยเพิ่งจะเติบโตใหม่
ขณะที่ภรรยาของเจ้าของสวนก็บอกว่าปริมาณดอกมะลิที่เข้าสู่ตลาดก็เป็นอีกปัจจัยที่ส่งผลต่อราคาดอกมะลิค่ะ
มันอยู่ที่ว่าดอกเยอะหรือว่าดอกน้อยผลผลิตเยอะได้น้อยหรือได้มาก ถ้าว่ามันออกเยอะมาก ก็จะถูก ถ้าว่าเกิดว่า ออกได้น้อยก็จะแพง ไม่เกี่ยวกับเทศกาล บางครั้งก็จะมีก็วันพ่อวันแม่บางทีวันแม่น่ะสิงหาน่ะมะลิ30-40 บาทยังมีเลย
ส่วนราคาขายส่งที่ออกจากสวนนี้นะคะปีนี้ค่ะอยู่ที่ 180-200 บาทต่อลิตรเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะถ้าเทียบกับปีก่อนนี้แพงกว่าปีก่อนนี้ราคาวิ่งอยู่ที่ 70-100 บาทการที่ได้พูดคุยกับชาวสวนนี้ก็จะรู้เหมือนกันนะคะว่าราคาของดอกมะลิเนี่ยแต่วันหนึ่งเนี่ยขึ้นลงนี้เยอะเหมือนกันเขาบอกว่าอย่างเช่นตอน2
อืม ครับ ฮะ
ทุ่มเนี่ย200 บาทต่อลิตรตี 4อยู่ที่150 บาทต่อลิตร
นี่ขยับเป็นชั่วโมงเลย
เที่ยงมาโทรศัพท์ไปถามแม่ค้าเท่าไหร่แล้วเธออยู่ที่ขึ้นไปอีกแล้วมะลิหมดต้ลาดแบบนี้นะคะ
โอ ยิ่งเป็นเทศกาล
ค่ะ
ขึ้นเหมือนหุ้นเลยแบบนี้
ยิ่งราคาแพง
นะคะ
เคยเป็นเหมือนผมไหมเวลาที่ว่าลงไปในพื้นที่ฮะเจอดอกมะลิเนี่ยแล้วเวลาใส่น้ำเย็นๆนะอยากกินมะลิด้วย
อยากกินมะลิ
อยากจะกิน
<laughs> มัน
ไม่นะ
มะลิเหรอคะ
หอมไง
ดิฉันไม่ได้รู้สึกเหมือนคุณธีร
โอ้โถ
เอาละผมแปลกใช่ไหมเนี่ย
เดชค่ะดิฉันแค่อยากดมไม่ใช่อยากกิน
โอเค ขอบคุณมากครับ
อาการหนักแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแดนครับ
ขอบคุณค่ะ